ถ้าเกิดเต่ามันกินอยู่มันแทง5 6 6สูงเนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยเขย่าไปต่อกินไปเรื่อยกินไปเรื่อยสมมุติว่ามันไปเทเล่นเป็นต่ำใช่ไหมเราหกขึ้นมาช่วยเลย หกขึ้นมาช่วยเลยเห็นไหมแถมตัวเนี้ยแม่เหล็กตรวจไม่เจอ
แล้วอย่างนี้กินงานตึงๆได้ไหมพี่
ตึงๆได้ดิเพราะการที่เราจะฟันเนี่ยสมมติมันมีคนรู้ใช่ไหมเราจะฟันจริงฟันปลอมมันไม่สามารถที่จะรู้เราได้ไม่ต้องไปฟันทุกตา
ฟันหลอกไม่ต้องฟันทุกตาถ้าเกิดกินแล้วก็ปล่อยยาวๆเลยแต่มีแผลไหนเล่น basic คนเล่นง่ายๆมีไหมพี่แนะนำหน่อย
เอาแบบคนปกติเล่นได้นะที่ไม่ใช่เซียนเล่นได้นะแนะนำเลยชุดนี้เลยเต๋าแก่คู่11ไม่ตายต่ำชุดนี้นะป้ายฟ้านี่ดีมากแล้วก็พกตอใส่ไปด้วยนี่พก2แค่2อย่างชุดนี้ไปเลย
อ่า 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 อุ่นใจแล้ว
ไปเขย่าอุ่นใจแน่นอนได้เปรียบแน่นอนคือหลักการเล่นทำไมถึงบอกว่าได้เปรียบคือเต๋าแก่คู่เนี่ย สูตรของมันจะชอบขึ้นคู่กับ11อยู่แล้ว สูตรของมันจะชอบเขย่าขึ้นคู่11เดินทางของมันมาอยู่แล้วเห็นไหม
อ่า
เขย่าขึ้นคู่กับ11อยู่แล้วแต่ทีนี้ตอใสมีไว้ทำไมมีไว้เนี่ยเอาไปติดแบบนี้นี่นะ ตอใสนี่เลยสะกิดออกมาแค่นี้
อ่า อ่า
ตอใสเป็นหนึ่งตลับแบบนี้สะกิดออกมาแค่นี้แล้วลงไปแต่วิธีการลงไม่ใช่ลงแบบนี้นะวิธีการลงไม่ใช่ไปเกาะแบบนี้นะวิธีการลงเนี่ยใครที่ได้ตอใสไปเราจะมีคลิปวิดีโอสอนให้ลงแบบไหนให้คนไม่รู้ลงเนี่ยคือคนมามุงดูจังหวะเขาเขย่าจังหวะเขาเล่นเลยนะเราจะมีวิธีการลงให้ลงแบบไม่รู้เลยนะ
ลงยังไงให้สวยนะ
ลงให้สวยๆเลยทีนี้มันมาเล่นประกอบกันยังไงมาดูอย่างเต๋าแก่คู่ใช่ไหม สูตรมันก็ขึ้นคู่แก่11ก็เป็นต่อแล้วนิดนึงแล้วเขย่าขึ้นไปตรงๆแค่นั้นเองตรงๆไม่ต้องไปแงกซ้ายแงกขวาคู่กับ11มันจะเดินทางมาบ่อยอย่างเงี้ยเห็นไหมเราก็ไม่รู้มันจะคู่อะไรหรอกเราบังคับไม่ได้อาจจะเป็นคู่เอี่ยวคู่2ก็ได้คู่ 3คู่ 4คู่5แต่สมมติตอใสเราเอาไปเล่นจังหวะไหน
คู่ห้า
ถ้าเกิดเต่ามันกินอยู่มันแทง5 6 6สูงเนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยเขย่าไปต่อกินไปเรื่อยกินไปเรื่อย
อ่า
แต่ดูแล้วมันมาคู่2บ่อยแล้วเฮ้ยทำไมคู่2มาบ่อยจังคู่3มาบ่อยจังคู่เอี่ยวมาบ่อยจังไฮโลเริ่มเทเป็นต่ำแล้ว
อ่า อ่า
ทีนี้ตอใสนี่แหละจะช่วยแก้ปัญหาเราได้สมมุติว่ามันไปเทเล่นเป็นต่ำใช่ไหมเราหกขึ้นมาช่วยเลย หกขึ้นมาช่วยเลยเห็นไหมแบบนี้ก็กินต่ำแล้วเห็นไหม
อ่า บางทีคู่จริงไม่กินเนี่ยเราก็น้ำยาตอใสช่วยบางทีกินแล้วก็เขย่าไปยาวๆเลย
ใช่ แบบนี้มันขึ้นคู่6มาแบบนี้ถูกต้องไหม คู่5คู่6มาเฮ้ยมันเทไปเล่นหน้าสูงแล้วเทไปเล่นหน้าสูงเราก็อยากให้มันเป็นต่ำอยากให้เป็นต่ำเราทำไงเราก็ต้องเอาเอี่ยวกับ2เข้ามาช่วยเรา
อ่า
เราก็ต้องเอาเอี่ยวกับ2เนี่ยเข้ามาช่วยเราเพื่อจะให้ไฮโลเราเดินเห็นไหม
อ่า
ก็จะแบบนี้หน้าเสือมันก็จะต่อไปได้เราได้เปรียบเยอะ
อ่า
ยิ่งถ้าเกิดมีหน้าม้าเดินให้นะถ้าเกิดมีหน้าม้าเดินให้นี่ยิ่งได้เปรียบเลยเลยบอกว่าเนี่ยชุดนี้น่าเล่นไปเป็นชุดนี่น่าเล่นมากๆเลยมีตอใสกับเต๋าแก่คู่ไปแถมตัวเนี้ยแม่เหล็กตรวจไม่เจอ
อ่า อ่า
ข้อดีของมันคือแม่เหล็กตรวจไม่เจอ
ตอใสลงจานก็มองไม่เห็นครับ
ใช่ตอใสนี่สวยมากๆนะครับแผล แบบนี้จะบอกว่าเป็นแผลที่ไม่มีหลักฐานก็ได้ เพราะเวลาเราออกเอาออกเนี่ยเราลงตอใสไว้แบบนี้ใช่ไหมเวลาเราเอาออกเนี่ยแค่นี้ก็ออกแล้วเห็นไหมแค่นี้ก็ออกแล้วก็ไม่มีหลักฐานแล้ว
อย่างนี้ แล้วอย่างนี้กินงานตึงๆได้ไหมพี่
ตึงๆได้ดิเพราะการที่เราจะฟันเนี่ยสมมติมันมีคนรู้ใช่ไหมเราจะฟันจริงฟันปลอมมันไม่สามารถที่จะรู้เราได้
ฟันหลอกได้เหรอ
เพราะว่าเราไม่ฟันก็ได้เพราะเต๋าเรามันทำงานอยู่แล้วว่าให้มันเป็นคู่11ถูกต้องไหม
อ๋ออย่างน้ำยาตอใสบางทีเราลงไปเนี่ยไม่ต้องฟันทุกตาใช่ไหมพี่
ไม่ต้องไปฟันทุกตา
ถ้าเกิดกินก็เขย่าไปเรื่อย
เขาเรียกบอกว่าตอใสเนี่ยเอาไปลงทำไมลงไว้เป็นกำลังใจให้เรา
ๆอ๋อ
เจอสมมติเต่ามันตายเราก็ชนไปสักทีสองทีหน้าเสือมันก็เปลี่ยนแล้ว สมมติมันตายต่ำ2-3 ที 3-4 ทีเราฟัน5ฟัน6ขึ้นมาช่วยสักที2ทีหน้าเสือเฮ้ยจากจะเล่นต่ำอยู่มันก็ขยับไปเล่น5-6แล้ว
อ๋อ อย่างที่ผมเข้าใจอ๋อไม่ต้องฟันทุกตาเนาะ
เราก็ปล่อยไป ใช่ไม่ต้องไปฟันทุกตา
ไม่ต้องฟันทุกตาถ้าเกิดกินแล้วก็ปล่อยยาวๆเลยแต่ถ้าเกิด
เลยบอกเนี่ยเลยบอกแผลเนี้ยนี่น่าเล่นมากๆเลย แล้วตอใสของช่างบอยนะ สูตรเนี้ยดีมากๆ เหนียวพอดีแล้วก็ไม่แข็งนะครับ เหนียวพอดีกำลังพอฟันเลยนะครับ จะไม่เหมือนกับ ที่เคยเห็นมาแล้วกัน โอเคครับ ฝากไปด้วยนะครับ ตอใสกับแก่คู่ครับ